กูเบ็ดป๋าดักผอง
ยังกึดฮู้เมื่อเฮาอยู่แอบกัน เมื่อยามนั้นสังแลโมนใจหาย แอวเจ้งฮุงเมืองหายก็จับใจ ไปที่ไหนกันมีไอ้ปีปิ้นกู เอตึงเยิมใจแต่แลไอ้ปีเหยแต่อา
ปึงใจเลยมาว่าเป็นหลำเป็นคับไว้กันอีกตัวเนี่ยเอ้ย กูเบ็ดป๋าอยู่หันน่ะมาหม้อเนี่ยป๋าที่เรียนป๋าสมมติอันนี้ยันประสบมึงนี่นี่
ปีคำแสงถ่าคอยพ้องปีคำแสงถ่าคอยพ้องสังแล้วมายางไวหมอยอ่ะปมาถ่าคอยกำลังนี่ปีคำแสงปีคำแสงถ่าคอยพ้อง โอ้ยปีต้องดูดอกโบงามแต่งามนะข่อยขนาดหายเอ้ยไปบิดหือข่อยหนึ่งเด้อ
เออใครใดของมึงลงไปเด็ดเอาตัวเดียวล่อหัวกา
โอ้ยพี่คำแสงอ่ะพี่คำแสงเสียเลยเฮ็ดให้แอมื้อเนี่ยพี่คำแสงอ่ะ
เออมึงที่อยู่ที่นี่ก็อยู่ที่นี่ตัวเดียวเนี่ยกูไปอ้อนหรอกกูไปอ้อนหรอก
ถ่าแอพองถ่าแอพอง